สวัสดีค่ะทุกคนในคลิปนี้นะคะจอยจะมารีวิวนะคะเครื่องชั่ง Xiaomi นะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็น Mi Body Composition Scale สอง นะคะที่นอกจากจะเป็นเครื่องชั่งน้ำหนักแล้วเนี่ยก็ยังจะเป็นเครื่องที่สามารถวัดองค์ประกอบในร่างกายของเราได้ด้วยนะคะโดยการส่งผ่านกระแสไฟฟ้าเนี่ยเข้าไปในร่างกายของเรานะเพื่อดูพวกเปอร์เซ็นต์ไขมันนะคะมวลกระดูกหรือว่ามวลกล้ามเนื้อน้ำในร่างกายอะไรเงี้ยเดี๋ยวไปติดตามในคลิปนี้กันนะคะว่าการใช้งานของเจ้าเครื่องชั่งนี้เป็นยังไงนะคะอันนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่าไม่ได้ค่ารีวิวมาเนาะเป็นการซื้อมาใช้เองแล้วก็รีวิวส่วนตัวเองนะคะก่อนที่จะไปดูรีวิวนะคะอย่าลืมนะคะกด subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ เรามาเริ่มจากนะคะแพคเกจจิ้งภายนอกนะคะของตัวเจ้าเครื่องชั่งมี่กันนะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะเครื่องนี้นะคะจอยสั่งใน Shopee มานะคะก็จะเป็นเครื่องที่เหมือนจะเป็นนำเข้าจากต่างประเทศนะเออแต่ว่าเหมือนมาสต็อกไว้ในไทยเพราะว่าจัดส่งได้เร็วมากนะคะแต่ว่าอันเนี้ยก็จะมีแต่ภาษาจีนหมดเลยนะเออ อ่ะอันนี้จอยแกะใช้แล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในเป็นยังไง เปิดออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มันออกมานะคะ อ่ะ ในนี้นะคะมันก็จะมี ซองแบบนี้นะห่อมาให้นะคะ ข้างในเนี่ยทุกคนมันจะมีฐานนะมีคู่มือนะคะที่เป็นภาษาจีนแบบนี้นะเออแล้วก็ จะมีฐานมาให้นะคะฐานมันจะอยู่ในกล่องนี้นะ ก็จะมีมาให้เป็นฐาน Triple A สี่ก้อนนะคะ เราจะแกะเครื่องชั่งนะคะออกมาจากถุงนะคะก็คือใช้แล้วแหละ นี่นะคะก็จะเป็นหน้าตาของเจ้าตัว เครื่องชั่งนะคะ Xiaomi นะเออตรงข้างหลังอันนี้ก็จะเป็นฐานนะคะที่เขาแถมมาให้เราก็ใส่เข้าไป ไม่ยากเนาะเราจะใส่เป็นกัน พอเราได้เครื่องชั่งมาแล้วนะคะสิ่งที่เราจะต้องทำคือดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะคะมีมาเดี๋ยวจะให้ดูหน้าตานะคะของแอปพลิเคชันว่าเป็นยังไงซึ่งแอปพลิเคชันตัวนี้ก็จะสามารถ sync ข้อมูลกับพวกนาฬิกาหรือตัว จี พี เอส ที่จับเวลาเราวิ่งได้นะมันก็จะมีให้เลือกอยู่ว่ามันเป็นยังไงเรามาดูหน้าตาของแอปพลิเคชันกันนะคะก็จะเป็นแอปพลิเคชันตัวนี้นะคะเป็น Mi Fit เดี๋ยวเข้าไปดูกันว่าเป็นยังไง พอกดเข้าไปใช่ไหมคะมันง่ายมากเลยค่ะทุกคนเราก็อนุญาตนะคะให้มันเปิดบลูทูธนะคะ และเราเนี่ยก็ ขึ้นชั่งได้เลยนะคะตัวเครื่องชั่งเนี่ยมันจะไม่ได้ขึ้นมันจะสามารถเหยียบแล้วก็ตัวเลขก็จะขึ้นเลยทีนี้เนี่ย เราก็เข้าไปที่เห็นไหมคะว่ามันซิงค์เลย ปึ๊บ หลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะโชว์น้ำหนักที่เรากำลังชั่งนะคะ แล้วมันก็จะประเมิน นะ เห็นไหมว่ามันจะประเมิน บี เอ็ม ไอ ของเรานะคะนะเปอร์เซ็นต์ไขมันในร่างกาย กล้ามเนื้อนะคะ น้ำโปรตีน ไขมันในช่องท้อง มวลกระดูก รวมถึงอายุร่างกายของเรานะคะ และดูว่าน้ำหนักที่เหมาะสมกับเราเนี่ยอยู่ที่ช่วงประมาณไหนนะ แล้วก็จะมีค่าปกติมาให้เราด้วย แล้วก็วิเคราะห์รูปร่างเราด้วยว่าอยู่ในระดับไหนนะคะ ถ้าสมดุลก็จะเป็นตัวตรงกลางนี้เนาะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยค่ะทุกคนมันก็จะดูเป็นกราฟได้ด้วยนะคะว่าอันนี้คือกราฟของน้ำหนักเห็นไหมว่าจอยชั่งมากี่ครั้งแล้วนะคะ มันก็จะทำเป็นกราฟออกมาให้ ตึ้ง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 อย่างนี้เราก็จะรู้ผลการเปลี่ยนแปลงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์ไขมันในร่างกายนะคะ มันก็จะโชว์เป็นกราฟให้ดู
เป็นไงคะทุกคนมันง่ายมากใช่ไหมคะสำหรับการใช้งานเจ้าเครื่องชั่งมี่เนี่ยจอยว่ามันสะดวกนะแล้วก็ทำให้เราเนี่ยมองเห็นออกมาเป็นรูปธรรมได้ดีนะเพราะว่ามันจะมีกราฟแสดงการเปลี่ยนแปลงของร่างกายเราด้วยนะคะเออมันก็เป็นอุปกรณ์อีกอุปกรณ์หนึ่งนะที่จอยมองว่าคนที่ รักสุขภาพเนี่ยควรจะมีนะคะก็สำหรับเครื่องนี้นะจอยซื้อมารวมค่าส่งเนี่ยอยู่ที่ประมาณห้าร้อยกว่าบาทนะคะจอยว่ามันก็ไม่ได้แพงไปนะสำหรับที่เราจะลงทุนกับอะไรแบบนี้เนาะ มันก็เป็นตัวช่วยอีกตัวช่วยหนึ่งนะที่จะทำให้เราเนี่ยเห็นการเปลี่ยนแปลงของร่างกายเราได้ชัดขึ้นนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ จอยว่าก็ไม่เสียแรงนะคะที่เสียตังค์ซื้อมานะสำหรับใครนะคะที่สนใจอยากจะซื้อเนี่ยเดี๋ยวจอยจะทิ้งลิงก์นะคะที่สั่งใน Shopee เนี่ยไว้ข้างล่างนี้นะแล้วก็ทุกคนก็ลองไปดูข้อมูลเอานะจอยว่าเขาจัดส่งรวดเร็วนะคะแล้วก็สินค้าเขาค่อนข้างโอเคนะห่อมาได้มาตรฐานดีนะคะรอซื้อช่วงมีโปรโมชั่นนะก็จะได้ถูกลงไปอีกนะคะหรือว่าใครมีโค้ดส่งฟรีนะก็ยิ่งดีไปเลยนะคะสำหรับคลิปหน้านะคะจอยก็จะ มาแชร์นะคะเรื่องการทำตารางนะคะเกี่ยวกับการออกกำลังกายนะแล้วก็การทานอาหารนะคะว่า เราเนี่ยหลังจากที่คลิป ก่อนหน้านี้เป็นคลิปเกี่ยวกับเรื่องการตั้งเป้าหมายใช่ไหมพอเราตั้งเป้าหมายปุ๊บเนี่ยเราก็จะต้องมีตารางนะคะเป็นโกลในแต่ละวันนะคะว่าเราทำสำเร็จหรือไม่สำเร็จนะเดี๋ยวยังไงติดตามได้ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย